วันนี้ดีไซน์เหลือเงินมาจากโรงเรียนกี่บาทคะ
สิบสอง
สิบสองบาทไหนขอดูหน่อยค่ะ
แม่คืออะไรฉายเดี่ยวควงคู่ญาติเยอะเนี่ย
ซื้ออะไรคะ
รัตนา
รัตนา ซื้ออะไรรัตนา
ไม่ต้องเรียกฉันปวดหัวมากนะ ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนแม่กุ้งก็เพิ่งไปรับดีไซน์มาจากที่โรงเรียนนะคะ เป็นไงคะง่วงเหรอคะ
ใช่
แล้วก็ตอนนี้นะ แม่กุ้งพาดีไซน์มาแวะที่ตลาดนัดใกล้บ้านนะคะ มาแวะหาของกินเนาะ วันนี้ดีไซน์เหลือเงินมาจากโรงเรียนกี่บาทคะ
สิบสอง
สิบสองบาทไหนขอดูหน่อยค่ะ
แต่ <laughs> นี่
เหรียญสิบแล้วก็เหรียญบาทอะคะ วันนี้เอาไปโรงเรียนกี่บาท
วันนี้เอาไปสี่สิบห้า
สี่สิบห้าเลยเหรอโอ้แล้วเหลือมาแค่สิบสองบาทเนี่ยนะ แล้วที่โรงเรียนซื้ออะไรกินบ้างคะ
ซื้อไอติมซื้อทาโร่แล้วก็ซื้อขนม
ไอติมกี่แท่งคะ
สอง
สองแท่งเลย แล้วก็มีมาม่าด้วยใช่ไหม
ใช่
เออไป แล้วก็ตอนนี้นะไปแม่พามาแวะตลาดนัดเพื่อหาของกินตอนเย็นนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ดีไซน์จะซื้ออะไรบ้างนะคะ ทุกคนไปไปกันเลยไปเจอแล้ว ไหนลองดูก่อน โอ้โห คล้ายกระเป๋าเลยอะ
เอานี้
ใช่ไหม
เอานี้
อันนี้เหมือนของแม่ แล้วก็มีนี่ดาบพิฆาตอสูรไม่เหรอคะ
ว่า
มีมิกกี้เมาส์ด้วย อันเนี้ยนะ แล้วไปทะเลไปเล่นทรายมันไม่เปื้อนเหรอคะ
ไม่
<laughs> อ่ะมีไซส์หรือเปล่า อันนี้สีชมพูนี่ไซส์อะไร แงวไม่มีไซส์แล้ว เหลือแต่ไซส์เล็ก ซื้ออะไรคะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกย่างนี่นะคะทุกคน ดีไซน์กินไหมคะขนมจีบกินไหมคะ
คู่ญาติ แม่คืออะไรฉายเดี่ยวควงคู่ญาติเยอะเนี่ย อันนี้คืออะไร
ฉายเดี่ยวก็กินคนเดียวไง ควงคู่ก็สองคนไง ญาติเยอะก็กินหลายคนไง
แม่เอาฉายเดี่ยว
<laughs> แม่เอาฉายเดี่ยวแม่กินคนเดียวหนูกินไหมล่ะ หนูไม่กินแม่ก็เอาฉายเดี่ยว <laughs> ไข่นกกระทาทอดอีกแล้ว <laughs> ของโปรดนี่ค่ะ
อยากกินปลาหมึกแล้วว่ะ
ใจเย็นไปไปต่อ ต่อไปจะไปซื้ออะไรคะ
ไก่ไรนี่อะไร
ไก่ไร้กระดูกอีกแล้ว โอ้โห
ขาประจำร้าน
มาด้วยนะวันนี้ <laughs> ร้านประจำเหรอคะอ่าหนีบเลยค่ะ
แม่เอาไหม
เอาค่ะ
เอากี่อัน
แม่เอาสองอัน เพราะว่าแม่มีขนมจีบแล้ว แล้วก็มีปลาหมึกด้วย
หนู
รู้วันนี้มีปลาหมึกด้วยนะเอาไหม
ไม่เอา
ไส้กรอกชีสเต้าหู้ชีส ได้แล้วโอ้เยอะมากเต็มถุงเลย ไปถือค่ะ
แต่อยากกินปลาหมึกมากกว่า
เหรอไปเดี๋ยวไปกินในรถค่ะ นี่แม่จะซื้อโดนัทค่ะ นี่มีบราวนี่ด้วยดีไซน์เอาไหม นี่บราวนี่ก็น่ากิน นี่เป็นแบบนี้รวมรส โดนัทก็มีหลายแบบ แม่จะเอาโดนัท นี่ไงแบบนี้
กินไม่หมด
ก็ไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้ลูก ซื้ออะไรคะ
รัตนา
รัตนา ซื้ออะไรรัตนา
ไม่ต้องเรียกฉันปวดหัวมากนะ ซื้อน้ำส้ม
ซื้อตอบแทนก็ได้ ซื้อน้ำส้มนะทุกคน ไป รัตนากดหัวอะไร
ปวดหัวไม่ต้องเรียกฉันปวดหัวมากนะ
<laughs> งั้นกลับบ้านนะรัตนา
อ๋อไม่ไม่ไม่อ๋อฉันหายดีแล้ว
<laughs> ไป ถึงรถแล้ว อุ้ยล้างมือนะคะ อ่ะ ฉีดสเปรย์ก่อน เพราะว่าหนูจะกินปลาหมึกเลยใช่ไหมคะ
อันแรกคือปลาหมึก
จะกินอะไรในรถก่อน เยอะมาก เพราะว่าหิวใช่ไหม มีปลาหมึกย่าง ขนมจีบ ขนมไข่นกกระทา
แล้วก็มีน้ำส้ม
น้ำส้มไก่ไร้กระดูก
ไก่
แล้วมีโดนัทอยู่ข้างหลัง โอ้โห เยอะมากเลยนะ ไป โอเค กลับบ้านแล้วเนาะ
ไม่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 
<laughs> ไปไหน
ว่าพี่
<laughs> โอเค อาดีไซน์จะไปบ้านพี่เกลลี่นะคะ ทุกคนไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ นี่แม่กุ้งก็ไปรับดีไซน์มาจากที่โรงเรียนเนาะ แล้วก็พามาแวะซื้อของกินตอนเย็นนะคะ ทุกคน อันนี้ดีไซน์จะกินข้าวตอนเย็นกับอะไรนะ
ปลาหมึก
<laughs> คือเท่าที่ดูที่ซื้อมาน่าจะอิ่มแทนข้าวใช่ไหม ไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย